สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักวิชาการซัดกลับพิธาหลังโพสต์ช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลอยู่นิ่งๆไม่มีอำนาจหน้าที่อย่าทำให้แรงงานสับสนเมื่อวันที่แปดตุลาคมหลังจากที่พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลระบุว่าผมเพิ่งวางสายโทรศัพท์จากการพูดคุยกับท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยและพี่น้องแรงงานคนไทยในอิสราเอลจากการประสานงานของปีกแรงงานพรรคก้าวไกลได้ทราบมาว่าสถานการณ์มีความรุนแรงต่อเนื่องและได้รับคำขอร้องว่าครอบครัวของแรงงานที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยไม่สามารถติดต่อญาติที่อิสราเอลได้และกำลังตกอยู่ในความกังวลอย่างมากหากท่านมีญาติไปทำงานที่อิสราเอลและบัดนี้ยังติดต่อไม่ได้ท่านสามารถระบุชื่อของบุคคลเมืองที่พำนักติดต่อมาที่อีเมลของพิธาเพื่อรวบรวมเป็น database ประสานงานกับสถานทูตอิสราเอลและหรือส่งมอบต่อกระทรวงต่างประเทศต่อไปได้สุดท้ายขอเป็นกำลังใจและสนับสนุนรัฐบาลและข้าราชการไทยในการคลี่คลายวิกฤตในครั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยในอิสราเอลครับต่อมาทางด้านนายพัฒน์เหมสุขนักวิชาการอิสระได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าผมไม่ทราบว่าคุณพิธากำลังคิดและทำอะไรอยู่ผมคาดว่าท่านทูตรับสายก็เพราะมารยาทเท่านั้นเพราะคุณพิธาไม่ได้มีอำนาจและหน้าที่อะไรเลยในหน่วยงานของรัฐที่จะสั่งการหรือประสานงานในเรื่องนี้แม้แต่อำนาจการสั่งการที่ชอบด้วยกฎหมายในพรรคตนเองก็ยังไม่มีเลยเพราะเป็นเพียงอดีตหัวหน้าพรรคเท่านั้นปล่อยให้คนของรัฐบาลและหน่วยงานของรัฐเป็นคนทำงานดีกว่าไหมครับแรงงานในต่างประเทศและญาติในประเทศไทยจะได้ไม่สับสนด้วยทุกคนที่นั่นเปิดหน้าจอสมาร์ทโฟนของตนเองติดต่อสถานทูตไทยทีเดียวจบเพราะรัฐบาลก็ออกมาประกาศแล้วว่าคนที่มีหน้าที่ประสานงานตรงคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสถานทูตไทยของที่นั่นส่วนทั้งสองสามท่านที่กล่าวมานั้นจะไปแจกงานให้รัฐมนตรีช่วยหรือหน่วยงานไหนต่อก็เป็นอำนาจของพวกท่านที่จะสั่งการได้จริงและไม่เกิดความสับสนในการทำงานคุณหยุดทำให้คนสับสนได้ก็จะดีมากนั่งนิ่งๆเงียบๆเพราะทั้งแรงงานและญาติติดต่อมาทางคุณคุณเองก็ต้องส่งเรื่องให้หน่วยงานรัฐอีกทอดจะส่งถูกที่ถูกคนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้สู้ให้พวกเขาติดต่อหน่วยงานโดยตรงเลยน่าจะรวดเร็วแน่นอนกว่าและพวกเขาจะรู้ได้โดยตรงด้วยตนเองว่าความช่วยเหลือจะมาถึงพวกเขาได้จากที่ไหนอย่างไรเวลาใดเพราะคุณไม่ได้เก่งไปกว่าหน้าจอสมาร์ทโฟนในมือของแรงงานที่นั่นหรอกครับขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ